สวัสดีครับ กู๊ดคาร์ เซ็นเตอร์นะครับ เย็นนี้เรามี SUV สุดหล่อมารีวิวให้ชมนะครับ กับรถค่ายดาวลูกไก่ กับ Subaru XV 2.0 Sport ปี 2015 ตัวท็อป สีขาวนะครับคันนี้ เป็นรถ SUV แท้ 5 ที่นั่ง สมรรถนะเยี่ยมเลยฮะ เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ด้านหลังมีกล้องถอยนะครับ และสัญลักษณ์สปอร์ต ตัวนี้ดูหล่อมากเลยฮะ ป้ายแดงตัวนี้ 1.3 ล้านนะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านในกันครับ Subaru นะครับ ภายในเป็นเบาะหนังแท้สีดำทั้งคันเลยนะ สภาพเบาะผมตีให้เลยครับคันนี้ 85% โดยรวมถือว่าสมบูรณ์ เบาะสวยฮะ เจ้าของใช้งานรักษาดี มีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเสียง Kenwood พร้อมกับ Navigator นะฮะ ติดมากับรถเลยจากโรงงาน พร้อมกับระบบแอร์ดิจิตอลนะฮะ เกียร์เป็นเกียร์ CVT นะครับ ตัวนี้นะครับพวงมาลัย multifunction นะฮะ ฝั่งขวาเป็น cruise control ฝั่งซ้ายนี่ปรับเครื่องเสียงครับ และคันนี้มี paddle shift ด้วยนะฮะ เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย ส่วนตัวนี้จอแสดงผลนะครับ พวกอัตราสิ้นเปลืองต่างๆนะ ระยะทางที่เหลืออยู่ดูจากจอนี้ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันฮะ ด้านหลังต้องบอกว่าสวยกว่าด้านหน้า เบาะไม่โทรมเลยครับ สภาพสมบูรณ์ เดี๋ยวมีจอหัวหมอนนะครับ ทั้งสองฝั่ง ยังใช้งานได้อยู่นะฮะ ติดตั้งมาจากโรงงานนะ ซูบารุแท้เลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน สัญลักษณ์นะครับ All Wheel Drive และตัวสปอร์ต พร้อมกับกล้องถอย ฝาท้ายนะฮะ มีถาดปิดสัมภาระนะฮะ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลื่อนเก็บได้ ส่วนชุดยางอะไหล่อยู่ตรงนี้หมดเลย ยางยังไม่เคยลงพื้นเลยนะฮะ กันชนหลังก็แบบสปอร์ต แนวแนวลุยๆฮะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์คันนี้กันนะครับ ตัวนี้ล้อแม็กคู่ตัวเลยนะครับล้อแม็ก17ยางผมตีให้เลยดอกก็ประมาณ 80% ครับวิ่งได้อยู่ฮะ ด้านหน้านะครับ ไฟหน้าพร้อมไฟตัดหมอกอันนี้กระจังหน้าเป็นตัวสปอร์ตนะครับ มาดูเครื่องยนต์กันนะครับ ซูบารุ เป็นเครื่องบ็อกเซอร์นะฮะ4สูบ แบบนอน 2,000 ซีซี แต่ขับดีนะครับ อัตราเร่งแซงทันใจมาก เครื่องนิ่งเครื่องเงียบ ถือว่าประหยัดน้ำมันนะครับวิ่งทางไกลคันนี้นี่ขับเคลื่อน4ล้อตลอดเวลา ได้ระดับ 14-15 กิโลลิตรเลยนะฮะ ภาษีก็ยังไม่ขาดนะครับกลางปีนู่นเลยพร้อมกับ โลบาไว้ใส่แหลกหลังคาได้ มาดูฝั่งนี้กัน เบาะฝั่งข้างคนขับ สวยครับ โดยรวมสมบูรณ์มาก ด้านหลัง ตัวนี้จอ ก็เปิดติดนะฮะใช้งานได้ คันนี้จอไม่เสียครับสมบูรณ์หมดเลย เบาะหลังก็พับได้นะครับดึงตรงนี้เลย จะพับลงได้ทั้งสองฝั่งเลย รอเลยครับคันนี้ ใครหาอยู่รีบเลย ท่านใดสนใจครับ Subaru XV Sport คันนี้ ลองเข้ามาชมได้นะครับร้านอยู่ติดการไฟฟ้าอำเภอวังทอง เบอร์โทร 0859997440 ป้ายแดง 1.3 ล้านเราเสนอขายเพียงแค่ 399,000 บาทเท่านั้น สนใจมาทดลองขับได้นะครับ